ภรรยาเอส กันตพงศ์โพสต์ล่าสุด หลังสามีวูบหมดสติไป 3 วัน เผยซาบซึ้งมาก จากกรณีที่ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าพระเอกหนุ่มเอส กันตพงศ์เกิดอาการวูบหมดสติ ระหว่างที่ได้ออกงานอีเวนต์ต้องรีบส่งตัวเข้าโรงพยาบาลโดยด่วน ซึ่งขณะนี้ทางด้านเอส กันตพงศ์อยู่ในความดูแลของแพทย์แล้ว แต่ยังไม่สามารถระบุสาเหตุการป่วยได้ แพทย์ขอดูอาการวันต่อวัน ต้องยกเลิกงานที่รับไว้ทั้งหมด โดยก่อนหน้านี้ทางด้านผู้จัดการส่วนตัวของเอส กันตพงศ์ได้ออกมาเผยอาการหลังจากมีทีมงานได้เล่าให้ฟังว่าหนุ่มเอส กันตพงศ์มีอาการหน้าซีดและจู่ๆก็หมดสติล้มลงที่พื้น แต่โชคดีที่คนข้างๆคว้าศีรษะไม่ให้กระแทกพื้นได้ทัน และนำตัวส่งโรงพยาบาลในทันที โดยทางด้านคริสติน่าภรรยาเอส กันตพงศ์เคลื่อนไหวล่าสุดหลังสามีหมดสติไป 3 วันยังไม่รู้สึกตัว ทางด้านภรรยาของเอส กันตพงศ์ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมว่า Thank you for the countless message of support and continuous prayers. We appreciate it a lot. ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่า ขอบคุณสำหรับข้อความสนับสนุนมากมาย และคำอธิษฐานอย่างต่อเนื่องเราซาบซึ้งมาก ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ